เคกับช่องยกปักพลังใบวันนี้พามาชมยกสตับ หน้าถ้าจะไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นหน้า25กับหน้า30นี่แหละ ยาวจะอยู่ที่ 4 เมตร 5แต่ตัวนี้แทงไกลไปนิดนึง ก็รถจอยคันหนึ่งคือยกของเทเลอร์ยูดี CP 103 180อยู่ ลงสองคันมันจะได้ไวๆ เป็นสตับ ส่งคืนสตับเก่า ถ้าลงสองคันอ่ะมันจะไวเพราะว่าอีกคันหนึ่งอ่ะเราต้องพาชุดนั้นอ่ะคือไป ศูนย์นู่นเลย สุดเคนพอดีเลยเหลือนิดเดียวจะสุดเคน โอเค อ๋อชิดเกินถ้าชิดเกินนี่ไม่ได้เราจะเอาสลิงออกไม่ได้ โอเค สวยสวย เพราะว่าชุดล่างสุดเดี๋ยวจะเป็นหน้า41หน้า41อ่ะเราจะไปไว้ข้างหลังสุดเลยสุดกองเลย เอา โอเคเราจะลองยกดูก่อนว่าได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ที่ต้อง โอ เครอบนี้น่าจะได้สวยอยู่ โอเคได้สวย อีกคันหนึ่งคือจะยกไปโน่ของเราแค่เทียมนี้เพราะว่าสุดเกณฑ์ โอ้นี่อันนี้เป็นสตับ6 เมตร5 เมตร 5นี่นะ โอเคช่วยกัน สวย โอเคกับช่องยกปักพลังใบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม